สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มากับฝนนะคะ มาที่ถ้ำผาไทรนะคะ วันนี้ จะพาทุกท่านมาดู อาขอโชคขอลาภจากปู่ฤาษีนะคะ วันนี้ฝนตกมาพร้อมฝนเลยค่ะ ฝนตกนะคะ ไป ชมพร้อมกันนะคะ บรรยากาศนะคะบรรยากาศ ฝนตกหนักมากเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำนะคะ มองออกไปโอ้ฝนตกหนักมากเลย บรรยากาศรอบถ้ำข้างนอกนะคะ ทางออกต้นไทรนะคะนี่คือต้นไทร หลวงปู่กำลังทำ ไหว้พระอยู่นะคะ ทางทีมงานก็มา ถวายธูปเทียน ในวันนี้
วัติวะมะปุราปะริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิทังตุมหิสุปเมวะสมิจตุสัพเพปเรนตุสังปา ยันโทปนาระโสยะถามะนิโชติ ระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุอายุโกภมะอาภิวาเท
บรรยากาศ วัดถ้ำผาไทร ตอนฝนตกนะคะวันนี้ฝนเริ่มซาแล้ว อ่า สวยบรรยากาศสวยมากค่ะสวยงามมากเลยค่ะ มีน้ำไหลมา จากข้างบนนะคะข้างบนก็เป็นพลานหินนะคะ พลานหินใหญ่มาก เผื่อท่านใดไม่เคย มาตอนฝนตกเนาะ วันนี้ แอดก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทำให้ทุกท่านให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชม และก็ บรรยากาศในวันนี้มาถึงแอดมาถึงฝนตกฝนตกหนักเลยนะคะวันนี้ได้มีโอกาสมาถวายเทียนเข้าพรรษานะคะกับทีมงาน ทางช่องนะคะ บรรยากาศรอบวัดก็จะประมาณนี้นะคะ มีมอส มอสขึ้นเยอะมากค่ะ เขียวๆอย่างนี้เป็นมอสนะคะ มอสขึ้นเต็มไป หมดเลย ถ้าท่านใดมีโอกาสก็เชิญได้นะคะที่วัดถ้ำผาไทรและวันนี้ สำหรับ ท่านที่ รอ รอนะคะรอ รอรหัส รหัสจากปู่ฤาษีนะคะ ปู่ฤาษีถ้ำผาไทรนะคะ อ่าตอนนี้ชมบรรยากาศก่อน เรามาดูน้ำไหล จากหินนะคะ ตาม ต้นไม้ หยดสวยมากค่ะ สวยงามมาก บอกจริงๆ สวยงามจริงๆค่ะ เผื่อท่านใดที่จะมา เที่ยวหรือมาชมนะคะ เป็นสถานที่ แห่งหนึ่งที่ ควรที่จะมาชมมาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวชมนะคะ อืม เลขรหัส ต่อไปเลขรหัสนะคะ ที่จะแอดจะฝากท่านให้ แอดจะฝากท่านผู้ชมในการพิจารณาเผื่อทุกเผื่อ เอฟ ซี ทุกท่านชอบนะคะ อ่า ปู่ฤาษีท่านฝัน ฝันว่าทำความสะอาดถ้ำ นะคะ ถ้ำผาไซนะคะ ตรงนี้เลย ข้างหน้าเนี้ย ข้างหน้าเนี้ย ข้างนี้กว้าง สามสิบสาม เมตรนะคะ รอบข้างหน้าถ้ำ ส่วน ภายในถ้ำ ข้างใน ภายในถ้ำข้างในนะคะ ลึก ยี่สิบเจ็ด เมตรนะคะ อ่า ท่าน มาถึงท่านก็เขียนแล้วก็โยนให้เลยนะคะ อ่า นี่ค่ะ ถ้ำผาไซ